วิธีการแพ็คแหนแดงเพื่อส่งลูกค้าทางออนไลน์ อันนี้ก็เป็นออเดอร์แรกของฮันนี่ที่ส่งออนไลน์นะคะ เพราะที่ที่ผ่านมาที่ขายส่วนมากก็จะเป็นลูกค้ามาหน้าร้าน หรือว่าคนรู้จักกันที่เข้ามาซื้อที่ที่ฟาร์มของเรา แล้วก็เราจะ ทำการส่งให้ลูกค้าเนี่ย เราอยากจะรู้ว่า จะต้องใส่ถุงอะไรต้องต้องอะไรยังไง คืออันนี้เป็นคลิปแรกจริงๆ ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราทำคลิปเก็บไว้เลยก็แล้วกัน ถ้าคลิปมันใช้ได้เราก็เอาลงในช่อง YouTube หรือว่าในเพจของเราเพื่อที่จะให้คนที่สนใจการทำแหนแดงขายออนไลน์นะลองเอาไปปรับใช้นะคะ มีวิธีการหรืออะไรขั้นตอนการทำยังไง ก็ลองไปดูกัน นี่ก็คือตะกร้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราชั่งตะกร้าก่อนนะคะ ตะกร้ามีน้ำหนัก สามขีด เดี๋ยวเราใช้ตะกร้าแพ็คขนมจีนอันเล็กๆ ไปช้อนแหนดอกฟูๆ สวยๆ ใน อ่างหรือกระมังที่ เราเตรียมไว้ส่งให้ลูกค้านะคะ ตักจนเต็มตะกร้าแล้วได้ประมาณสามโลสี่นะ เดี๋ยวเรา จะเอาไปผึ่งหรือว่าเอาไปวางไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็ ถ้าว่างก็มากลับไปกลับมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้สะเด็ดน้ำเร็วๆ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมแพ็คเนาะ ก็จะเป็นถุง ในคลิปนี้จะใช้ถุงสำหรับแพ็คลูกกุ้งขาว ซึ่งสกรีนโลโก้เรียบร้อยแล้ว รองก้นถุงด้วยใบตองเพื่อให้มันอยู่ทรงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือเห็นเขาทำเราก็เลยลองทำดูบ้าง ต่อไปนะเราก็นำแหนแดงที่ ผึ่งเสร็จเรียบร้อยมาใส่ในถุง ซึ่งจากการชั่งน้ำหนักใส่จนเต็มถุง ก็จะได้ประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆ คือถุงถุงนี้อาจจะแพ็คได้เยอะกว่านี้ก็ได้ แต่ส่วนมากเรามักจะซื้อขายกันเป็นกิโลเนาะ ในคลิปนี้ก็จะใส่ไป ถุงละหนึ่งกิโลค่ะ เมื่อได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วนะคะ สำหรับในคลิปฮันนี่ทดลองใช้กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะ เพื่อที่จะเอามาไว้ซับน้ำบางส่วน หรือความชื้นบางส่วนที่อาจจะเหลือไม่ให้มันระเหยออกไปซึมเปิดนอกกล่องหรือระหว่างขนส่งและอีกอย่างหนึ่งน้ำที่ มาอยู่กับทิชชู่เนี่ย คือทิชชู่ตัวเนี้ยมันไม่เปื่อยไม่ยุ่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คิดว่ามันน่าจะรักษาความชื้นให้กับแหนแดง เวลาที่ไปส่งถึงมือลูกค้าเนี่ย แหนแดงมันก็จะมีความเขียวสดชื่นมากกว่า อันนี้ก็ลองปรับใช้ดูกันนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว สวยงาม ใส่ ใส่หลอดเข้าไปด้วย <laughs> เพื่อเพิ่มช่องทางการหายใจให้กับแหนแดงของเราในระหว่างที่ขนส่งนะคะ พอจัดหลอดจัดถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มัดปากถุง จะใช้หนังยางใช้เชือก หรือใช้สายเคเบิลไทแบบนี้รัดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแพ็คอีกหนึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าออเดอร์รอบนี้ลูกค้าสั่งมาทั้งหมดสองกิโล ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญแล้วก็อย่าลืมกันนะคะทุกคนก็คือเราจะทำการใช้มีดเจาะรูเป็นที่ระบายอากาศด้านข้างนะคะ หรือใครจะเจาะก่อนก็ได้ หรือจะไปซื้อกล่องสำเร็จรูปที่เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะแถมถุงมือ พี ยู อย่างดีไปไว้ให้กับลูกค้าเพื่อสร้างความประทับใจด้วยค่ะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะแถมหรือไม่แถมอะไรก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวก ขนาดกล่อง ยี่สิบ สามสิบเก้า ยี่สิบสี่ อันนี้คือใส่แหนแดงสองกิโล สำหรับการเก็บข้อมูลขนาดกล่องไว้เนาะ เผื่อในอนาคตเราต้องส่งแหนแดงเยอะมากๆ เราจะได้รู้ว่าขนาดไหนที่เราจะต้องหาซื้อมาเพิ่มเติม อันนี้คือข้อมูลจากลูกค้าที่รับแหนแดงไปลงเลี้ยงนะคะ แจ้งมาว่าอยู่ในสภาพดีสวยงาม ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการแพ็คแหนแดงออนไลน์ครั้งแรกของ ฮันนี่ฟาร์ม นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีการแพ็คที่ดีหรือว่าใช้ได้ผลหรือว่าอะไรยังไงเอามาแชร์มาแบ่งปันกันในคลิปวิดีโอของ ฮันนี่ ได้เนาะ เพื่อที่คนที่เขามาดูเขาก็จะได้มีแนวทางหรือว่าเป็นการช่วยกันบอกต่อกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะ ไว้กดติดตาม ฮันนี่ฟาร์ม แล้วก็คลิปอื่นๆได้ในช่องนะคะ